กูไม่ได้สังเคราะห์แสงได้ไอ้สัตว์ก็กูสังเคราะห์แสงแล้วอิ่มนะกูรับงานฟรีทั้งชาติแล้วบางทีก็เป็น vlog
อื
หรืออะไรก็ตามแต่ว่างานฝิ่นเนี่ยคืองานได้ตังค์
ม เออ
ใช่
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีคร บ
อ่ะทุกคนอาจจะงงว่าไอ้นี่คือใครนะนี่คนคนนี้คือใคร มันคือเพื่อนของผมคนที่5นี่เองนะครับ ชื่อว่าไทเกอร์ ถามว่าทำไมวันนี้เนี่ย ผมถึงมาอยู่กับมัน เดี๋ยวให้มันแนะนำตัวกันดีกว่าว่า มันชื่ออะไร
ชื่อไทเกอร์ครับ
อย่าลื
ใช่
มช่วงนี้ทำงานอะไรอยู่ครับ
ช่วงนี้ทำงานเป็นช่างภาพในบริษัทครับแล้วก็มีการรับ สิ่งที่เรียกง่ายๆว่าฝิ่น
ฝิ่น
ฝิ่นคือการรับงานนอก
อ๋อ คือตัดทำงานอะไรล่ะ
ใช่งานฝิ่นของผมก็คืองานแบบรับตัดต่อ
เออ แล้วต่อ
คนบ้างแบบบางทีก็เป็น vlog หรืออะไรก็ตามแต่ว่างานฝิ่นเนี่ยคืองานได้ตังค์
เออ
ใช่ถ้างานของไอ้บูมคือไม่เอา
ทำไมวะคนเราทำงานฟรีไม่ได้วะ
กูทำงานฟรีมากี่ปีแล้ว
โอ้
กูทำมา3-4 ปีแล้ว
ก็ทำอีกแล้วหน่อย
กูก็ กูไม่ได้สังเคราะห์แสงได้ไอ้สัตว์ก็กูสังเคราะห์แสงแล้วอิ่มนะกูรับงานฟรีทั้งชาติแล้ว
ไอ้สัสอันนี้ครับวันนี้ผมเลยจะมาเรียนตัดต่อกับมันทุกคน บอกเลยว่าวันนี้เนี่ย ผมไม่ได้จะมาสอนตัดต่อนะ คลิปนี้จะไม่ได้สอนตัดต่อ แค่จะพามาดูว่าการทำ YouTube เนี่ย ในช่องของผมเนี่ย หรือว่าผมเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง เรียนรู้อะไรบ้างถึงจะพัฒนาขึ้นมาได้นะ เราก็จะมาพัฒนาพร้อมกับคนดูนะ ก็คือกูตัดคลิปนี้บอกเลยว่า ขี้กากเอาง่ายๆ ก็เลยจะให้มันมาสอนคร่าวๆว่า ต้องตัดต่อเนี่ย ตัดต่อยังไง ใช้อะไรยังไง ใช้โปรแกรมโปรแกรมเนี่ยรู้อยู่แล้ว ใช้เครื่องมืออะไรในการตัดต่อบ้าง อะไรบ้างนะ แล้ววันนี้นะครับฟุตที่เอามาตัดก็คือฟุตที่เคยถ่ายไว้ตอนผมเรียน เป็นคลิปที่ไอเกอร์มันถ่ายไว้ตอนผมเรียนเป็นกิจกรรม 4 ชั้นปี เดี๋ยวมาดูกันว่าวันเนี้ย ฝีมือการตัดต่อของผมเนี่ย มันจะออกมาดูดีหรือเปล่า แต่ว่าอันเนี้ย มันก็ต้องเข้าใจนะว่ามันเป็นแค่ hot shot ถูกปะ
ใช่มันจะไม่มีบทพูดหรืออะไรก็ตามแต่ว่า
ใช่ ซึ่ง
ให้เห็นว่าแบบเอ้ย activity ของเด็กนักศึกษามหาลัยมันจะเป็นยังไง
อันนี้แค่เป็นกิจกรรมเดียว แต่ว่าไอ้พวกที่มันเป็นคลิปคอนเทนต์ มีบทพูดอะไรเงี้ยที่มันไม่ใช่ hot shot เนี่ยมันก็จะตัดยากกว่า
ใช่
เพื่อที่จะนำเสนอให้มันน่าสนใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันเนี้ยที่จะให้ดูกันก็คือเป็นแค่ hot shot สั้นๆ อาจจะสัก 2-3 นาที ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันแล้วกันว่าผมจะตัดออกมาเป็นยังไง
เป็นแบบชุดปกติคนดูดีหน่อยฮะกูแม่
เอายัง
โอเคก็
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ
วันนี้
วันนี้เป็นยังไงกันบ้างคลิปที่ผมให้ดูไปก็ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับว่าคนที่ทำช่อง YouTube ใหม่ๆหรือใครที่เข้ามาดูนะก็ฝากกดติดตามไว้เราจะพัฒนาไปพร้อมกันโอเค ไป